ค่ะ โอเค พูดเสียงเบาเสียงไม่ดังแจ้งได้นะคะ แบบนึงนะอ่ะเดี๋ยว พอเวลาเบิ้ลเครื่องมันจะสั่นไหมเนี่ยถ้าเกิดจะวางเครื่องไว้ <laughs> จะวางโทรศัพท์ไว้กลัวเครื่องสั่นอ่ะโอเคค่ะ สั่น ต้องถือ ลองดูนี่ โอเค หนูพูดเสียงเบาเหรอคะพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กล้องน่าจะอยู่ไกลด้วยเหรอคะ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบพัทตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยค่ะที่สมยศเจริญยนต์นะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สาม อีกเบอร์หนึ่งนะคะมีไลน์นะ ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด แปด สอง หก เก้า สาม ค่ะ ร้อนแล้ว โอเค เดี๋ยวติดคลิปสำหรับ อาร์ ที เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวติ๊กขอพักเบรกการติดคลิปให้ช่างแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะไม่ไหวค่ะโยกไม่ไหวแล้วปวดหลังแล้ว
ต่อเลย
อ่าต่ออีกตัวหนึ่งค่ะ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ ไฟเล็กนะคะราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ค่ะเครื่องตัวนี้สภาพเดิมๆนะเครื่องเดิมนะคะดูฝาสูบด้านหลังนะดูรอยน็อต นี่ อ่างเดิมนะคะ ทุกอย่างเดิมหมดเลยสีเดิมนะ ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะเดี๋ยวให้ดูฝาสูบด้านหลัง เห็นไหมคะ รายละเอียดของเครื่องสีเดิมนะคะทุกอย่างเดิมหมดเลย ด้านข้างมองเห็นไหมเนี่ย <laughs> มืดนิดนึงนะคะพี่ โอเค นะคะ เอาไปติด ปั๊มก็ได้นะคะพานปั๊มพานใดได้หมดเลย นะคะ โอเค นี่นะคะ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดค่ะไฟ